ไม่ได้สยามฮูเปอร์ fast break กลับมามีขวาว่างอยู่ วางบอลลูกนี้เรียบร้อยครับ อาชีได้บอลอีกแล้ว จ่ายมาให้นูเดน spin move ไป โอ้สวยครับแต่ไม่ลง นูเดนจ่ายมา หนูเด่นข้าวเข้าไป จะหมดเวลาครึ่งแรกวีมยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ หนูเด่น กาจ่ายร่างใหญ่ โอ้โหร่างแข็งแรงมากครับ ข้ามเข้าไปวาง น้องกอบัว แบงคอกสตอมกวิน steal มาได้ จ่ายบอลมาหนูเด่นรออยู่ใต้แป้นอยู่แล้ว และเรียบร้อยครับ แต้มไหลมายาวครับตอน จีโต้จ่ายมา โมชิโดนลุม no look pass เรียบร้อยครับ ดู inside play ของทางฮูเปอร์ยืนเรียงแถวกันมาเลย พร้อมเคารพธงชาติ หาช่องทางจ่ายบอลแบงคอกสตอมป้องกันได้ดี โอ้จ่ายบอลมาให้จีโต้ จีโต้มาหนูเด่นโล่งๆ วางบอลเรียบร้อยครับโอ้ ฮูเปอร์ ตามอยู่ 3 แต้มครับ หนูเด่นพยายามพาบอลขึ้นมาเต็มใจ โอ้โห ลูกที่ 2 ก็ได้ไปครับ ไล่มาติดๆ6-7 ครับ หนูเด่นเจอเฮอร์ชอสประกบ หนูเด่นหลุดมา ข้ามเข้าไปวาง ป้องกันไม่อยู่ครับบอลเลอร์ลูกนี้อาโมชิ บีมไม่ลง หนูเด่นซ้ำเรียบร้อยครับ หนูเด่นโดนทอสตามประกบ บีมสลัดไม่หลุด มาที่หนูเด่นอีกรอบ ระยะกลางก็ลงครับโอ้ สยามฮูเปอร์ โดน steal ไปได้ครับ โอ้หนูเด่นหลอกหายไปหนึ่ง หนูเด่นข้ามหลุดไปสองวาง floater ลงไปเรียบร้อยครับ หนูเด่นเด่นมาก ๆ ครับ ได้มาอีก2คะแนนฮูเปอร์นำออกไป เล่น two man game ก็ไม่ได้โมชิข้ามเข้ามาพยายามจะ behind the back pass ให้หนูเด่นโอ้โห โมชิเอาตาม ดูกันอีกทีครับ โอ้โห แล้วหนูเด่นจบได้สวยงามมาก หนูเด่นยิง3แต้มอีกลูกเรียบร้อยครับสยามฮูเปอร์ส กลับขึ้นมานำอีกครั้งเหลือ 2 นาทีครับ